คลังย้ำบัตรคนจนรายเก่า 14.5 ล้านคน ยันไม่ถูกตัดสิทธิ์ยังคงรับเงินได้ต่อเนื่องจนถึงตุลาคม 2568 ส่วนรายใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งรายเก่าแล้วก็รายใหม่ จะเป็นเรื่องของกำหนดการจ่ายเงินช่วยเหลือเดือนสุดท้าย ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันว่ามีเงินเพียงพอที่จะจ่ายให้ถึงตุลาคม 2568 นี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นบัตรคนจนรายเก่าตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจเลย ถึงแม้ว่าเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วนะคะ เราก็จะยังคงใช้เงินตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่องจนกว่าจะถึงวันที่เขาประกาศผลคนที่มีสิทธิ์ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นั่นเอง และสำหรับคนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใดๆนะคะ เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเขาจะนำรายชื่อเราแล้วไปตรวจสอบเองว่าใครมีสิทธิ์ที่จะผ่านเข้าร่วมโครงการเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่หรือว่าใครที่จะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ส่วนในเรื่องของกำหนดวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 นั้นตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการใดๆนะคะสำหรับคนไทยที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 หลายๆคนก็คงกำลังรอติดตามข่าวสารนะคะ วันนี้ก็เลยเอาข้อมูลมาอัปเดตล่าสุดให้ฟัง เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการใดๆ ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจากเดิมนะคะ ก็ได้กำหนดกรอบของการลงทะเบียนไว้ว่าน่าจะเป็นในช่วงของปลายเดือนมีนาคม แต่จนถึงวันนี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของวันลงทะเบียนที่ถูกเลื่อนออกไปว่าจะเลื่อนออกไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะ แต่สำหรับความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยเฉพาะคนกลุ่มเก่า 14.5 ล้านคนที่ตอนนี้ยังคงได้รับสิทธิ์รับเงินกัน 1,545 บาททุกเดือน นั่นก็คือรับ 300 บาทสำหรับรูดซื้อสินค้า 750 บาทสำหรับค่ารถค่าเดินทาง วงเงินค่าแก๊สหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน รวมถึงผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงกดเงินสด 200 บาทได้ทุกวันที่ 20 ของเดือนก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะคะ โดยล่าสุดรัฐบาลก็มีการวางแผนที่จะใช้จ่ายเงินจำนวนนี้ให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าไปได้จนถึงเดือนตุลาคม 2568 ส่วนสำหรับกำหนดระยะเวลาในการลงทะเบียนที่มีการล่าช้าออกไปนะคะทางท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาจจะต้องล่าช้าออกไปเนื่องจากว่ามันมีความล่าช้าในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างผู้ที่จะมาพัฒนาระบบในการลงทะเบียนนะคะแต่อย่างไรก็ตามคาดว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ 2568 นี้ซึ่งทางด้านคณะอนุกรรมการบริหารโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีการประชุมกันเพื่อพิจารณาคุณสมบัติหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะคะจากตอนแรกที่บอกว่าน่าจะมีการประชุมกันภายในเดือนเมษายนนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดทรัพย์สินรายได้ต่างๆตรงนี้เขาจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ณเวลานี้นะคะก็ยังไม่มีรายละเอียดอื่นใดออกมาเลยนะคะยังคงเป็นข่าวสารที่เราได้รับกันอยู่ในช่วงนี้เท่านั้นนะคะนั่นก็คือบุคคลเก่า 14.5 ล้านคนนั้นจะยังคงได้รับเงินช่วยเหลือไปถึงตุลาคมและไม่มีการลงทะเบียนแต่อย่างใดเพราะเขาจะนำรายชื่อไปประมวลผลเองส่วนคนใหม่ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าเขามีการประกาศวันเวลาและ เรื่องของหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ